หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี เรื่อง โน้ตดนตรีไทย สัญลักษณ์โน้ตดนตรีไทย การบันทึกโน้ตดนตรีไทย จะบันทึกด้วยสัญลักษณ์ตัวอักษรแทนเสียงดังนี้ โน้ตตัวโด แทนด้วยตัวอักษรดอเด็ก โน้ตตัวเร แทนด้วยตัวอักษรรอเรือ โน้ตตัวมี แทนด้วยตัวอักษรมอม้า โน้ตตัวฟา แทนด้วยตัวอักษรฟอฟัน โน้ตตัวซอล แทนด้วยตัวอักษรซอโซ่ โน้ตตัวลา แทนด้วยตัวอักษรลอลิง โน้ตตัวที แทนด้วยตัวอักษรทอทหาร การแบ่งห้องเพลง การบันทึกโน้ตเพลงไทย จะบันทึกเป็นบรรทัด และในแต่ละบรรทัดจะมีการแบ่งห้องเพลงออกเป็นแปดห้อง การแบ่งจังหวะ ในหนึ่งห้องเพลงจะมีการแบ่งจังหวะออกเป็นสี่จังหวะ หรือโน้ตสี่ตัว ซึ่งจำนวนตัวโน้ตในแต่ละห้องเพลงอาจมีโน้ตทั้งสี่ตัว สามตัว สองตัว หนึ่งตัว หรือไม่มีเลยก็ได้ แต่ถ้าไม่มีโน้ตเลยจะใส่เครื่องหมายขีด แทนหนึ่งขีด จะมีความยาวของจังหวะเท่ากับเสียงของโน้ตหนึ่งตัว หน้านี้จะเป็นตัวอย่างการบันทึกโน้ตดนตรีไทย เพลงงามแสงเดือน เดี๋ยวนักเรียนมาหัดฝึก อ่านตัวโน้ตกันนะคะ ตรงนี้ถ้าเห็นนักเรียนจะมีขีด นั่นคือ แทนหนึ่งเสียงแล้วนะ เว้นจังหวะเท่ากับความยาวโน้ตหนึ่งตัวนะคะ จะฝึก ครูจะ อ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วนักเรียนค่อยฝึกตาม โดโดโดฟาเรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟาโดโดโดฟาเรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟา โดลาโดซอนลาซอนฟาเร ฟาลาซอนลาโดลาซอนฟาซอนซอนฟาซอนลาซอนฟาเรโดลาโดเรฟาซอนซอนฟาเรโดฟาเรโดลาซอนฟา แล้วก็ขึ้นใหม่นะคะถ้าในกรณีเล่นเพียงรอบเดียวก็จะจบที่ซอนฟาเลย นะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการย้อนเห็นไหมคะ ซอนฟา ในห้องนี้จะมีตัวโน้ตอยู่แค่สองตัว นั่นก็คือเขามีจังหวะว่างไว้ให้ลากเสียง ฟาตัวนี้จะไปเริ่มใหม่ที่ห้อง แรก และบรรทัดแรกก็ต้องลากเสียงก่อนหน้าโด ซอนฟาโดโดโดเห็นไหม ไม่ใช่ซอนฟาโดโดเลยเพราะฉะนั้นต้องลากเสียงฟา ให้เต็มกับตัวโน้ตหนึ่งตัว นะคะ เดี๋ยวเอา ให้นักเรียนฝึกร้องตามอีกรอบนะคะร้องไปพร้อมกับครูเลย โดโดโดฟา เรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟาโดโดโดฟา เรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟา โดลาโดซอนลาซอนฟาเร ฟาลาซอนลาโดลาซอนฟาซอนซอนฟาซอนลาซอนฟาเรโดลาโดเรฟาซอนซอนฟาเรโดฟาเรโดลาซอนฟา ได้ไหมคะ คราวนี้ เดี๋ยวลองมาเข้ากับ ขลุ่ยกันบ้างเนาะ เจอหน้ากันนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองเข้ากับขลุ่ยอย่าเร่งจังหวะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่งหัดร้อง จะได้ทัน ครู่นะ เมื่อกี้ ครูเป่าขลุ่ย และเล่นซ้ำกัน สองรอบนะคะ เพราะจริงๆเราเขามีให้กลับต้นนะคะ จะกลับกี่รอบนั่นก็ขึ้นอยู่กับ บทเพลงนะคะ เพลงงามแสงเดือนส่วนใหญ่แล้วเขาจะร้องกัน สามรอบถึงสี่รอบนะคะ แต่คราวนี้ครูกลับต้นเพียงแค่สองรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องโน้ต พร้อมกันอีกครั้งนะคะ คราวนี้ครูจะไม่ชี้แล้วนะ แต่ครูจะใช้การปรบจังหวะเอา โดโดโดฟาเรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟาโดโดโดฟาเรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟา โดลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาลาซอนลาโดลาซอนฟาซอนซอนฟาซอนลาซอนฟาเรโดลาโดเรฟาซอนซอนฟาเรโดฟาเรโดลาซอนฟา เป็นไงคะ ได้ไหมคะ ไปฝึกท่องมานะ ไปฝึกร้องมานะคะ เพราะว่าโน้ตดนตรีไทยค่อนข้างง่ายกว่าโน้ตดนตรีสากลอยู่แล้ว เพราะว่าโน้ต ดนตรีสากลเขาจะมีสัญลักษณ์ของตัวโน้ต จะเกิดเสียงได้นั้นจะต้องไปอยู่ในบรรทัดห้าเส้น เพราะบรรทัดห้าเส้นเขาจะเป็นตัวกำหนดเสียงของตัวโน้ต แต่สัญลักษณ์ของตัวโน้ตในดนตรีสากลเขาจะกำหนด จังหวะ นะคะ ค่ะ แล้วก็ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับโน้ตดนตรีไทยนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวจะให้ดู ลืมพูดถึงเรื่องเส้นกั้นห้องนี่คือลักษณะของเส้นกั้นห้องของโน้ตดนตรีไทย จะมีทั้งหมดแปดห้องนักเรียนลองนับดูห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สามห้องที่สี่ ห้องที่ห้าห้องที่หกอ่ะไม่เห็นเมาส์ใช่ไหมเอาใหม่นับใหม่ ห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สาม ห้องที่สี่ห้องที่ห้า ห้องที่หกห้องที่เจ็ด ห้องที่แปด นี่คือแปดห้องต่อหนึ่งบรรทัด นะคะบรรทัดก็คือเส้นแนวยาว เส้นกั้นห้องก็คือในแนวดิ่งลงเขาเรียกว่าเส้นกั้นห้อง นะคะโน้ตดนตรีไทยจะบันทึกด้วยเส้นกั้นห้องแปดห้องเพลงแต่ถ้าเป็นโน้ตดนตรีสากลจะบันทึกลงบนบรรทัดห้าเส้นนะคะถ้ามีเสียงสูงต่ำมากไปกว่านั้น ของโน้ตสากล เราจะใส่เส้นน้อย นะ อะลองกลับไปทบทวนกันดูนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วหลังจากนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำก็คือหน้านี้ เดี๋ยวครูจะแปะไว้ให้ใน โน้ตด้วย แล้วก็ในลิงก์ด้วย นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัด คำชี้แจงนี่เหมือนเดิมทุกครั้ง นะคะ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ถ้าดูเผินๆจะเหมือน ในหนังสือแต่ไม่เหมือนนะคะ นี่ก็คือตัวอย่าง เขาให้ตัว ซอโซ่ มอม้า รอเรือ ดอเด็กมา ในตัวอย่างเขาก็จะเขียน เป็น ซอน มี เร โด เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลย ลองฝึกทำกันดู แล้วพอมาดู ในข้อที่สี่ อ่า ข้อที่สามก็ได้ ข้อที่สามเห็นไหมครูใส่ขีดด้วยนะ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องมีขีด นะคะ ดูดีๆ บอกแล้วว่าโจทย์ไม่เหมือนในหนังสือเรียนนะคะ แล้วก็ส่วนข้อที่สอง ในข้อที่สอง ให้นักเรียนคัดลอก เพลงงามแสงเดือนมานั่นแหละ แต่ไม่ต้องคัดลอกเนื้อเพลง ให้คัดลอกแต่ ตัวโน้ตมาเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีงานเพียงเท่านี้ไม่ยากเลยค่ะ แล้วในสมุดทุกหน้านะคะ ขอให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน แล้วก็เขียนวันที่อย่างย่อด้วย ถ่ายเนื้องานให้ชัดเจนนะ ไม่อย่างนั้นครูตรวจลำบาก ค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ